รู้หรือไม่ครับ กลุ่มคนที่อายุยืนที่สุดในโลกอย่างชาวโอกินาวาเนี่ยเขากินมันหวานเป็นหลักครับ กินเป็นประจำทุกวันนะครับ เนื่องจากมันหวานหมอแบงค์เรียกเขาว่าอาหารต้นทางครับ อาหารต้นทางทุกชนิดบนโลกนะครับ มีสองคุณสมบัติพิเศษหลักครับ ที่ช่วยให้คุณสุขภาพดีและผอมลงได้ ข้อแรกเลยคือเขามีสารอาหารครบ ห้า หมู่ในตัวนี้ด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ สารต้านอนุมูลอิสระ ไฟโตนิวเทรียน ไฟเบอร์ มีครบอยู่ในมันหวานหรือว่าอาหารต้นทางครับ ข้อที่สอง เขามีกากใยที่สูงแต่พลังงานต่ำครับ จะทำให้คุณอิ่มก่อนอ้วนนั่นเองครับ คุณเนี่ยมีโอกาสน้อยมากที่จะอ้วนจากมันหวานครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเพิ่มอาหารต้นทางในมื้อของคุณนะครับ จะทำให้คุณผอมและสุขภาพดีแบบชาวโอกินาวาครับ